สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ
สครับ
กูรูผมนะครับเอ็มสกับนะครับผม
กูรู ผมมิกนะครับสครับครับ
ครับผม ก็เป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะครับผมวันนี้เราก็จะมาให้คำตอบนะครับผมว่าหน้าเท้าแบบนี้เหมาะสำหรับรุ่นไหนนะครับผมก็เราจะบอกเป็นไกด์ให้นะครับผม
มีคนถามเข้ามาใช่ หลักๆแล้วเนี่ยจะมีสามประเภทประเภทแรกเลยก็จะเป็นหน้าเท้ากว้างไม่มีแบบความโค้งของตรงฝ่าเท้าครับจะเป็นเท้าแบนเรียบประเภทที่สองก็อาจจะเป็นหน้าเท้าปกติที่มีความโค้งของฝ่าเท้าเนี่ยไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินถึงกับแบบเป็นเท้าแบนสุดท้ายเลยก็จะเป็นเอ่ออย่างเช่นพวกโค้งจนแบบเยอะมากอะเป็นเท้าเรียว
ใช่อ่าครับผมก็บานนั่นแหละเออ ครับผม อ่า ครับ เท้าเรียวประมาณนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ารองเท้าแต่ละรุ่นเนี่ยเหมาะกับหน้าเท้าแบบไหนบ้าง
เริ่มแรกเลยหน้าเท้าเรียว
รุ่นไหนโอเค
วันนี้ผมยกตัวอย่างมาสามรุ่นนะครับผมก็คือรุ่นแรกผมจะแนะนำเป็นตัว
อ่ะ
วีเก้า
วีก็เก้า
นะครับผมตัว วี เนี่ยเป็นแบบสายสปีดอยู่แล้วเขาก็จะเน้นเท้าเรียวนิดนึงนะครับผมคนที่ชอบแบบความกระชับก็ใส่ได้นะครับผมแบบชอบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม upper เขาจะเป็นหนังไมโครไฟเบอร์นะครับผมเน้นน้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยครับความกระชับขยายได้ไม่เยอะแล้วก็มีพวกรูระบายอากาศส่วนชุดพื้นนะครับผมเป็นแบบชุดพื้นยางดิบคือเหมาะสำหรับทุกสนามนะครับผมทุกประเภทสนามถ้าเท้าเรียวผมแนะนำเป็นรุ่นนี้รุ่นแรกๆเลยต่อไปนะครับผมของแกนสปอร์ตนะครับผมพามิโลมุนโดจากรูปทรงเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเป็นทรงที่เรียวคล้ายๆวีเก้าเลยนะครับผม
ด้วย ซึ่งคนเท้าเรียวเนี่ยต้องการแบบกระชับ
ก็คือใส่ให้มันเข้าเท้าอ่ะไม่ไม่โคลงเคงจากภายในส่วนตัวนี้นะครับผมอ่า upper จะเป็นหนังสังเคราะห์เหมือนกันนะครับผมมันจะไม่ขยายได้เยอะนะครับผมส่วนชุดพื้นก็ปกติครับทั่วไปนะครับผมมันจะเล่นได้ทุกสนามเหมือนกันนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นของโจมาคันชานะครับผมตัวนี้มันจะเรียวมันจะต่างจากสองตัวเมื่อกี้นะครับผมก็คือตัวนี้
โจมา
upper เป็นหนังสังเคราะห์แล้วก็มีผ้าระบายอากาศนะครับผมส่วนข้างหน้านะครับผมจะเป็นหนังกลับมันจะต่างจากสองตัวที่แล้วก็คือมันจะแบบไม่ได้กระชับขนาดนั้นชุดพื้นเนี่ยเป็นจุดเด่นของ Joma เขาอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับส่วนหน้าเท้าต่อไปจะเป็นหน้าเท้าปกตินะครับผมเริ่มที่ตัวแรกเลย
ขอเป็น วี ก็ X
นี่ก็ X ครับผม
ก่อนละกันเพราะว่าผมเห็นเนี่ยเป็นที่นิยมกันมากไม่ว่าจะเป็นกัปตันช้าง
อ่า ครับผม
ก็ใส่อยู่ซึ่งเป็นหนังไมโครไฟเบอร์ซึ่งจะเบาจะเหมาะในการแบบวิ่งเคลื่อนที่
ไฟเบอร์นะครับผม อ่า จริงๆเท้าเรียวใส่ได้ครับแต่มันอาจจะไม่ได้เข้าเท้าขนาดนั้นต้องลดไซส์ลงดู
อันนี้เท้าเท้าปกตินี่ใส่ได้เลยตัวนี้จะแบบเต็มเท้าพอดีแล้ว
ใส่ได้เลยครับผมตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่มาแรงเลย
ผมเห็นคนใส่กันเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับผมทีมชาติไทยก็ใส่กันไปหมดทีมแล้วครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็นเอ่อ
ครับผม Xsis นะครับผม Kinetic Flat นะครับผม
Kinetic Flat เป็นตัวที่เขาแบบย้ำมาเลยนะว่ามันเป็นหุ้มข้อก็จริงแต่ว่าใส่เข้าไปเนี่ยไม่รัดไม่บีบมากเกินไปด้วยความที่มันเป็น
จับ อ่า ใช่ ครับเป็นตัว
knit ยืดหยุ่น
ใช่ใช่ตัวนี้เราจะเห็นเลยว่ามันจะไม่มีลิ้นนะครับผมตัวนี้จะเป็นผ้าหนิบก็คือบางคนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย
ใส่ยาก
ใช่มันอาจจะใส่ยากหรือเปล่าใช่ครับใช่แต่ว่าเขาเคลมมาเลยว่ามันใส่ง่ายนะครับผมใช่
แบบบีบแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ใส่ง่ายแน่นอน
ก็หน้าเท้าปกติใส่ได้สำหรับตัวต่อไป
Joma เหมือนกันตัวนี้ก็จะเป็นดีเกตตีบาว
ครับ ใช่ครับ
เพิ่มตัวซับเข้ามาผมชอบมากเลยตรงนี้จะเป็นโฟมบูท
ครับผม หนึ่งจุดเด่นเลยก็คือตอนนี้คือจะเห็นได้ว่าตัวรูปทรงของรองเท้าเนี่ยจะมีความกว้างแบบพอดีปกติส่วนเรื่องชุดพื้นอย่างเงี้ยก็อยู่ที่ทุกคนชอบแล้วว่าชอบแบบไหนแต่ละแบรนด์เงี้ยเขาจะมีความแตกต่างกันเทคโนโลยีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ไปเลือกเอาแต่ต้องเน้นว่าจุดเด่นของตัวนี้มันก็คือ
การรองรับแรงกระแทกนะเพราะมันมีตัวทั้งซับรับน้ำหนักแล้วก็แบบ
ใช่รองรับครับผม
speed ออกตัว
ต่อไปนะครับผมจะ เป็นหน้าเท้ากว้างนะครับผมถ้าผมจะแนะนำก็คือใส่เป็นหนังแท้นะครับผมอ่ะเอาเป็นรุ่นแรกเลยดีกว่าเป็นของ Joma Top Flex นะครับผมก็คือเป็นรุ่นหนังแท้ซึ่งคนที่เขาหน้าเท้ากว้างเงี้ยเขาจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมรุ่นนี้เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีมานานขายดี upper เป็นหนังหนังแท้ขยายได้เยอะนะครับผมมีความนุ่มใส่สบายส่วนชุดพื้นก็มีความกว้างครับยืนเต็มเท้าที่ต้องบอกว่าใส่หนังแท้เงี้ยเพราะว่าขยายได้เยอะสบายเท้าหน้าเท้ากว้างเวลาใส่แล้วพอเจ็บมากๆเงี้ยเราก็จะไม่ชอบตัวที่สอง Impulse ห้าครับหนังจิงโจ้ครึ่งหน้านะผมใส่หนังแท้นะครับผมสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะจะเป็นทางเลือกที่ดีเลย upper ตรงช่วงกลางเงี้ยจะเป็นผ้า mesh ช่วยระบายอากาศแล้วช่วงข้างหน้าเงี้ยก็จะมีแบบเขาจะเย็บแบบล็อกไว้เวลาเป็นหนังอ่ะมันจะขยายเยอะ
มันจะไม่ยืดเกินไปแบบ
อ่าไม่ใช่ขยายยืดเกินไป
พอใส่ไปนานแล้วหลวมแล้ว
ตัวต่อไปเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักแบรนด์ D Sport นะครับผมเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับผมก็คือใช่เป็นหนังจิงโจ้อีกเหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะพิเศษมันจะมีแบบ
จากญี่ปุ่นเลย
soft แรงตอนเราลงน้ำหนักส่วนมากนะครับหนังแท้เขาจะเย็บข้างหน้ามาไม่ให้หนังมันขยายได้อย่างแรกเลยเราก็ควรจะดูก่อนว่ารุ่นไหนเหมาะกับหน้าเท้าเราตอนลองก็สอบถามข้อมูลเลยว่าแบบหน้าเท้าผมประมาณนี้ใส่แบบไหน
ก็จะ ใช่ ใช่วัสดุแบบนี้ที่พวกเราแนะนำไปมันจะ
ใช่ครับ
support กับเท้าคุณมากแค่ไหนยังไงครับ
ใช่รองเท้าเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่แบบหน้าเท้ากว้างอย่างเดียวก็คือเหมาะกับตำแหน่งไหนรองเท้าแบบนี้สมมุติว่าเป็นซื้อออนไลน์ลูกค้าก็บอกไปเลยว่าตัวเองแบบใส่คู่เก่ารุ่นอะไรใส่แล้วรู้สึกยังไงเขาก็จะให้คำตอบเราเองนะครับผมว่าเราเหมาะกับแบบไหนมากกว่าอันนี้เราก็มาเป็นไกด์ให้นะครับผมหน้าเท้าประมาณไหนควรเลือกรุ่นไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม
ได้ก็มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวพวกเราไปหาข้อมูลมาแล้วรีวิวให้ดู
ใช่ถ้าอยาก ได้ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณครับ